สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ <coughs> เพิ่งเลิกงานกลับมาค่ะพี่น้อง เลิกงานกลับมาอุ้ยอากาศดีดีพี่น้อง ดีไปในเชิงฮ้อนด้วยซ้ำดีไปในเชิงฮ้อนเลย แดดออกพูดตั้งแต่7 โมงเช้าพี่น้อง แดดออกนะพี่นางก็ไปเฮ็ดงานกลับมาเมื่อยๆเนาะค่ะ อาบน้ำสระผมโอ้ยสดชื่นแฮงพี่น้องค่ะ ตอนนี้นั่งอยู่บ้านคนเดียวพ่อใหญ่ไปฮับอีนางกลับมาฮอดบ้านแล้วเราก็กินข้าวแลงเสร็จเราก็ออกเรือตกปลาค่ะ ส่วนอีนางไปนำอยู่แต่ว่าอีนางเมื่อยงานพี่น้อง เมื่อยงานมื้อนี้เมื่อยงาน เมื่อยงานแบบมันเพลีย เพลียงานตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่น้องค่ะเมื่อวานนี้อีนางเฮ็ดงานเสร็จของเจ้าของเสร็จแล้วแม่นบ่22ห้องอะนะอีนางได้22ห้องเนาะอีนางก็เสร็จแล้วบัดทีนี้หัวหน้าโทรถามหัวหน้าโทรถามว่าอัน เธอซอยเฮ็ดโอซอยฉันอีกจักหน่อยแหน่ได้บ่ว่าซั่นเฮ็ดขึ้นไปเฮ็ดชั้น6อันอีนางบ่รู้ว่าเป็นเพราะอิหยังหรือว่าคนเข้ารอบแลงรอบบ่ายรอบแลงจั่งซี้นะบ่มาหรือว่าอิหยังจั่งใดก็บ่รู้ล่ะ แต่ว่าชั้น6เหลือหลายห้องอยู่นะอีนางก็โอเคโอเคน่ะนะความงกพี่น้องความหน้าใหญ่น่ะความหน้าใหญ่ความงกเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกนี่แม่นบ่เฮ็ดวันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดพร้อมมันก็ได้หลาย มันได้ต่อชั่วโมงนี่หลายหลายกว่าปกติอยู่แล้วบัดทีนี้เฮ็ดโออีกบัดทีนี้ไอ้อีนางก็เมื่อยอยู่นั่นล่ะพี่น้องทั้งเมื่อยทั้งล้าแต่ก็ความหน้าใหญ่น่ะพี่น้อง <laughs> ความหน้าใหญ่แล้วก็ความงกอยากได้เงินน่ะพี่น้องค่ะก็เลยว่าโอเคโอเคฉันเฮ็ดต่อว่าซั่นก็เฮ็ดต่อไป2ชั่วโมงพี่น้องค่ะซอยหัวหน้าเนาะค่ะเนาะซอยหัวหน้าก็ได้อยู่ซอยได้อยู่ประมาณ5-6ห้องนี่ละห้องใหญ่อยู่นะห้องใหญ่ได้อยู่5-6ห้องแล้วก็กลับบ้านมาอุ้ยเมื่อยพี่น้องค่ะทั้งเมื่อยทั้งปวดหลัง ปกติแล้วเฮ็ดงานบ่ค่อยบ่ปวดหลังแทบจะบ่ปวดหลังเลยเมื่อวานนี่ปวดเพราะว่ามันเกินเฮาเฮ็ดงานเกินอัตราของเฮาน่ะพี่น้อง แล้วบัดทีนี้มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดงานอีกก็ได้22ห้องอีกคือเก่าพี่น้องค่ะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พักเบรกเพราะว่าอีนางจะต้องกลับบ่าย3รถไฟบ่มีแล่นตอน4โมงเนาะค่ะเนาะปกติแล้วรถไฟจะมีแล่นตอน4โมงคันว่าอีนางเลิกงานบ่าย3ครึ่งจังซี่ก็จะรอรถไฟแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะวันหยุดข้าราชการอีหยังของเขาบ่รู้แหละวันเกี่ยวกับอีหยังก็บ่รู้ละอีนางลืมแล้วเนาะค่ะเนาะมาที่นี่รถไฟบ่แล่น7โมงเช้าก็บ่แล่นเที่ยวที่นางขึ้นไปโวสขึ้นไปเรียนหรือขึ้นไปเฮ็ดงานตอนเช้าประจำนะตอน7โมงบ่แล่นให้พ่อใหญ่จะต้องขับรถไปส่งอยู่โวสอยู่โรงแรมเนาะค่ะเนาะไปเฮ็ดงานแล้วรถไฟตอนเลิกงาน4โมงก็บ่มีอีนางก็จะต้องกลับบ่าย3บ่าย3เพราะฉะนั้นอีนางก็จะต้องแบบว่า คือบ่ได้พักเบรกแหละพี่น้อง ยิงยาวเลย 7 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ กลับมาฮอดบ้านก็แดดดีดีพี่น้องคะ บัดทีนี้กลับมาฮอดบ้านอีนางลืม <laughs> อีนางลืมไปว่าหน้าฮ้อน นอร์เวย์ หน้าฮ้อนนอร์เวย์นี่แมงวันมันหลายอะนะ แมงวันมันเข้ามาได้ตาม ขนาดปิดประตูหน้าต่าง มันจักมันเข้ามาซอกซ่องไหนพี่น้องคะ แล้วขึ้นชื่อว่าของฝรั่งน่ะพี่น้อง อะหยังมันก็ใหญ่อีหลีเด้ ขนาดยุง ยุงก็โตใหญ่เด้ ยุงน่ะ แมงวันก็โตบักหยังใหญ่ แมงวันก็ได้ โอ้ย พ่อใหญ่ลาวสเต็กหมูไว้ค่ะเนี่ย ลาวสเต็กสามชิ้น อีนางบอกว่า อีนางจะเอาหมูมาผัดใส่มาม่า เผลอแวบเดียวแล้วเอาหมูอีนางไปสเต็กเบิดเลยพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังค่ะ เดี๋ยวอีนางหั่นเอา อีนางจอบจะฆ่าแมงวันได้น่ะ แมงวันมันหลายอะค่ะพี่น้อง หน้าฮ้อนเข้ามานี่ อุ้ย แมงวันหลายคักหลายแน่ อากาศดีมากพี่น้อง เลิกงานกลับมาเมื่อยๆ พี่น้องค่ะ กลับมากินอัน โค้กใส่น้ำแข็งเย็นๆ ค่ะ อีนางอะถ่ายคลิปไว้อยู่เด้ ถ่ายคลิปแล้วบัดทีนี้อัปโหลดลงอยู่ แต่ว่าอัปโหลดลง แต่ว่าบ่ได้กดเผยแพร่พี่น้อง ลืม ความลืม ลืมคาว ถ้าเบิ่งบรรยากาศก่อน เดี๋ยวอีนางจะกิน เฮ็ดแนวกินสัก ผัดมาม่า แล้วก็พักสักหน่อยหนึ่งให้แดดมันลงสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง แล้วอีนางสิไปรดน้ำ รดน้ำสตรอเบอรี่ รดน้ำผลไม้ของอีนางเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ปลูกอิหยังดอกค่ะ แต่ว่ามันเป็นผลผลิตจากปีที่แล้ว พี่น้อง ค่ะ สตรอเบอรี่อีนางต้นสูงแล้วพี่น้อง ออกดอกออกผลแล้ว แต่ว่ายังบ่ทันแดง เดี๋ยวอีนางสิไปรดน้ำ ฝนบ่ตกมาจะอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่ได้รดน้ำเลย เดี๋ยวนางจะออกไปรดน้ำ เดี๋ยวให้แดดมันลงเซากว่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งแดดเถาะ อย่าล้อเล่นกับแดดเมืองนอกเด้อพี่น้องเด้อ อย่าล้อเล่นกับแดดอันนี้เด้อ อุ้ย แดดคักแดดแน่ค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วก็ทาครีมกันแดดพี่น้อง อีหลีเด้อ อย่าล้อเล่นกับแดดเมืองนอกเด้อ แดดเมืองนอกนี่ คันแดดนี่ก็แดด แดด แดดคักแดดแน่อีหลีเด้อพี่น้อง มื้อนี้อีนางสิกินผัดมาม่าค่ะ ไปซื้อบักนาวมาแล้ว ซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดอยู่ ตอนแรกอีนางคิดว่าซูเปอร์มาร์เก็ตสิบ่เปิดนะ วันจันทร์มันเป็นวันหยุดเนาะ อีนางไปได้บักนาวมา แล้วก็ไปได้มาม่ามา นี่มาม่าซื้ออยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเอ็กซ์ตร้านี่ ราคามันขึ้นแหม 30 เนี่ย ห้าห่อ ห้าห่อ 30 โครน ปกติอีนางซื้อแพ็คหนึ่งเนี่ย แพ็คละ 24 โครนหนึ่ง แต่ว่าซื้ออยู่ซูเปอร์นี่แพง 30 โครน บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีนางจะหั่นหมูแล้วก็ต้มเส้นมาม่าก่อนพี่น้อง มาเฮ็ดแนวกินกันค่ะอีนางอยู่บ้านคนเดียว สระผมโอ้ยผมก็โลนดีโลนดีนางก็เป็นคนที่รำคาญค่ะ ตอนแรกก็คิดอยากงามอยู่นั่นล่ะตอนที่ผมมันยังบ่โลนเนาะพี่น้องเนาะ ผมมันยังบ่โลนแล้วบัดทีนี้พอขึ้นมาเมืองนอกก็อีนางเชื่อว่าแทบจะเป็นคือกันทุกคนพี่น้อง ทั้งเป็นปัญหาทั้งผิวภูมิแพ้ จากที่บ่เคยเป็นภูมิแพ้ก็เป็นเพราะว่าหยังเพราะว่ามันสภาพอากาศมันเย็นเย็นแล้วก็แห้ง มันบ่คือเมืองไทยเด้เมืองไทยถึงแม้ว่ามันจะอากาศร้อน แต่ว่าอากาศร้อนแบบชื้นๆนะ นึกออกบ่ เออร้อนแบบชื้นๆแต่ว่าอยู่เมืองนอกนี่ มันจั่งใดบ่รู้อีนางก็อธิบายบ่ถูกคือกัน แต่ว่าผิวแห้งมากคนเอเชียขึ้นมาอยู่เมืองนอกนี่คนผิวแห้งพี่น้อง แล้วก็หนังศีรษะแห้งเป็นรังแคคันแล้วก็ผมโลนนี่ แทบจะเป็นกันทุกคนเด้ แล้วก็มันเราอยู่นี่ไม่อยู่นี่เขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ บำรุงผมอะเนาะค่ะเนาะสระผมบำรุงผมตะกี้อันนี้อีนางกินตัวนี้พี่น้อง กินตัวนี้ ซื้ออยู่ ร้านขายยา Apotek พี่น้อง เป็นยาบำรุงผมกินดีดีเด้ ผมเซาโลนเด้แล้วรู้สึกผมยาวเร็ว ผมยาวเร็วเล็บยาวเร็ว แล้วก็ผมนุ่มสวยแทบจะบ่ได้แทบจะ คือบ่ต้องใช้ อิหยังอะครีมนวดเลยผมมันนุ่ม ผมมันนุ่มมาก แต่ว่าอีนางหยุดกิน เพราะว่าอีนางไปหาหมอ แล้วหมอกินยาหมออยู่เกี่ยวกับภายในของอีนางอะนะกินยาหมออยู่อีนางก็เลยหยุดกินพอหยุดกินมันก็กลับมาโลนอีกคือเก่าพี่น้องนึกออกบ่พอหยุดกินมันก็กลับมาโลนอีกคือเก่าแต่ตอนที่กินตัวเนี้ยดีมากดีมากๆเลยอีนางรอ หยุดกินยาหมอก่อนหาหมอ เดี๋ยวจะไปหาหมออีกที่วันพุธเนี่ยค่ะ วันพุธเนาะค่ะเนาะนั่นแหละพอหาหมออย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอีนางก็จะกลับมากินค่ะ มันดีมากเลยอีนางเป็นคนที่แบบว่ารำคาญคันว่าอีหยังที่มันจู้จี้จุกจิกนิดๆหน่อยๆอีนางก็เป็นคนที่รำคาญอันนึกออกว่าเออคันว่าอีนางรำคาญอีนางก็บ่เอาเลยอย่างประมาณนี้คือผมเนี่ยอีนางเนี่ย มักไว้ผมยาวอยู่เด้อีนางเคยไว้ผมยาวเด้มักไว้ผมยาว ถึงบ่ยาวมากแต่ก็ประมาณแบบประบ่าอีหยังประมาณนี้แหละพี่น้องบ่เคยตัดสั้นทรงแบบนี้เนาะค่ะแต่ด้วยความที่รำคาญว่าผมมันโลน ผมมันโลนหวีก็โลนสางก็โลนแล้วรำคาญก็ตัดมาซะเลยไปตัดไกลเด้เนี่ยผมเนี่ยตัดไกลเด้ ขึ้นเครื่องบินไปตัดเลยนะ แล้วก็แพงด้วย ไปตัดอยู่สเปนเนี่ยพี่น้อง ตอนที่ไปเที่ยวสเปนบ่รู้นึกบ้าอีหยังรำคาญคักรำคาญคักอีหลีก็เลยไปตัด เอาทรงตอนแรกเอาทรงซอยซอยงามอยู่เลยนะเอาทรงซอยงามแต่ไปตัดก็เหมือนกับไปตัดกับเด็กน้อยมันเด็กน้อยตัดบ่เป็นน่ะพี่น้อง เออ ตัดอีหยังของมันก็บ่รู้ก็ออกมานั่นแหละทรงคือทอมบางคนก็คอมเมนต์เข้ามา ทอมก็ได้ผัวฝรั่งเหรออีนางก็หัวเราะอ่านคอมเมนต์พี่น้องเออจังไหนก็จะมาว่าอีนางเป็นทอม <laughs> ทอมแบบนี้ก็ได้ผัวฝรั่งเหรอว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เอ้ยอีนางก็ขอบคุณพี่เขาเนาะค่ะที่คอมเมนต์เขามาให้หัวหัวขำๆกันเนาะค่ะเนาะอีนางบ่แม่นทอมเด้อพี่น้องเด้ออีนางก็ผู้หญิงนี่แหละแต่ว่าทรงผมนี่มันเปลี่ยนบุคลิกเฮาได้อีหลีเด้อพี่น้องอีหลีเด้อทรงผมมันสามารถเปลี่ยน บุคลิกเฮาเปลี่ยนหน้าตาเฮาไปอีกทางหนึ่งได้เด้เออยิ่งตัดผมทรงนี่แล้วทรงคือทอมเลย <laughs> เฮ็ดให้พี่ๆน้องๆ FC เข้าใจผิดโอ้ยอย่าเว้าหลายยายห่างหิวข้าวแล้ว จักก็จะกินอีหยังพี่น้องเบื่อๆคือกันเด้ มื้อนี้สิผัดมาม่าแต่ว่าบ่กินใส่พริกผงหรอกพริกผงยี่ห้อนี้อย่าไปซื้อกินเด้อพี่น้องเด้ออีนางสิเอาให้เบิ่ง ผู้ใดอยู่โซนเอเชียนะพริกผงยี่ห้อเนี่ย มันบ่แซ่บมันขิวมันขิวแล้วมันเป็นแบบว่าคือนึกออกบ่ว่าพริกแห้งแล้วแบบมันมีคั่ว คั่วพริกแห้งนะ เขาบ่เด็ดออกเขาปั่นใส่เลยแล้วมันขิวมันหืนเตะจมูกขึ้นจมูกเลยพี่น้องเนี่ยยี่ห้อเนี่ยบ่แซ่บค่ะบ่ค่อยเผ็ดแล้วก็หืนเหม็นนำแต่ว่าซื้อมาแล้วก็ตั้ง40โครนพุ่นน่ะพี่น้องเพียตั้ง40โครนพุ่นเด้คือมองบ่เห็นว่ะ40โครนพุ่นเด้น่ะ อุ้ยถ้าซื้อก็ซื้อแบบนี้กินค่ะอีนางยังเก็บกระปุกเอาไว้อยู่ <coughs> คันผู้ใดมันก็ซื้อพริกแห้งมาตำเอาเองพี่น้องหรือว่าปั้นเอาก็ได้เนี่ยแต่ว่ายี่ห้อเนี่ยแซ่บเนี่ยยี่ห้อเนี่ย ยี่ห้อนี่69โคนแต่ว่าปริมาณมันก็หลายกว่านะ260กรัมพี่น้องเนี่ยยี่ห้อเนี่ยอันเนี้ยแซ่บอันนี้กี่กรัมบ่รู้เนี่ย อันนี้150กรัม บ่แซ่บซื้ออยู่ร้านแขกร้านอินเดียนะซื้ออยู่ร้านแขก โอ้ยบ่แซ่บเลย มาอีนางสิพาไปเพียงลงมา <coughs> ผัดมาม่า ที่จริงอีนางก็มีเส้นมาม่าของมาม่าฝรั่งอ่ะอีนางซื้อมาสำหรับเอาไว้มาผัดมาเฮ็ดอีหยังโดยเฉพาะเนาะค่ะเพราะว่าอันเครื่องปรุงน้ำแซ่บไอ้เครื่องปรุงน้ำแซ่บพี่น้องเอ้ยเว้าไปก็ ปวงไปโอ้ยเดี๋ยวนี้เรือออกหลายเด้พี่น้องค่ะคนเอาเรือลงน้ำกันหลายหลายเนี่ยครับ แซวสะอยู่ อันมาม่าของฝรั่งจังซี้น้ำซุปเครื่องปรุงมันบ่แซ่บมันบ่ถูกปากอีนางอีนางก็เลยว่าจะซื้อมาเอาแค่เส้นมันมาไว้เฮ็ดยำเฮ็ดผัด อีหยังต่างๆเพราะว่า มันถูกราคามันถูกแต่ว่าเส้นมันบ่แซ่บคือกันพี่น้องเส้นมันใหญ่ เส้นมันใหญ่มันบ่เหมือนมาม่าไทยอันนี้นี่แต่ว่ามีขายอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตเมืองนอกแต่ว่ามันเป็นมาม่าไทยอยู่เดะ เออมันมีภาษาไทยเขียนอยู่เดะ รสชาติอันเนี้ยแซ่บ เนี่ยเส้นมาม่าไทยเฮามันจะเล็กแล้วก็นุ่มเนี่ยมาม่านี่เห็นไหม ยำยำ ของยี่ห้อยำยำค่ะ นี่เห็นไหมตัวหนังสือภาษาไทยยำยำแต่ว่ามีขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทุกแทบจะทุกซูเปอร์มาร์เก็ต อยู่นอร์เวย์เลยนี่แหละ มันจะมีรสเนื้อรสเนื้อแล้วก็รสไก่แซ่บแซ่บทั้งสองรสนั่นแหละพี่น้องอีนางก็อันเนี้ยต้มกินนะแซ่บอยู่ แต่ว่า อันแบบเนี้ยอีนางซื้อมาจะกินเส้นมันแต่เส้นมันก็บ่ค่อยแซ่บปานใดหรอกพี่น้องแต่ว่าอาศัยแค่ว่าราคามันถูกพี่น้องอีนางต้องขอโทษขออภัยเด้ออีนางพูดติดๆขัดๆอีนางเป็นคนติดอ่างเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ติดอ่างอหย่างขนาดนั้นเด้อ <laughs> คันว่าผู้ใดเข้ามาฟังโอ้ยรำคาญรำคาญจังเลยอีห่านี่เว้าอีหยังบ่รู้เรื่องอย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าว่ากันเด้ออีนางเป็นคนติดอ่างเด้อ อีนางสิเอามาม่าไทยนี่แหละผัด ยุ่งยาก จะผัดใส่พริกสด บ่ใส่เดี๋ยวพริกป่นมันเหม็นหืนไง อีนางสิผัดใส่พริกสด อีนางหยุด2 มื้อค่ะ มื้ออื่นกับมื้อฮื้อมื้อฮื้อไปหาหมอ มื้ออื่นหยุดว่าง โรงเรียนก็บ่ได้ไปโรงเรียนก็หยุดพี่น้อง อีนางเริ่มหยุดแล้วล่ะเริ่มปิดเทอมแล้วล่ะ โรงเรียนหยุดซัมเมอร์นี่ก็บ่ต่างหยังกับปิดเทอมดอกพี่น้องหยุด2 เดือน นางจะผัดสองห่อค่ะ ผัดเอาไว้เหลือกินแลงนะเพื่อเพอกับบ่เหลือดอกกินเบิด <laughs> โอ้ยผักอันนี้ก็มาทันเบิดอยู่ ผัดใส่กระเทียมน้ำจักน้อยพี่น้อง มีอันนี้ มีกะหล่ำขาวค่ะ จะผัดมาม่าสองห่อโอ้ยจะเฮ็ดอย่างก่อนดอก พี่น้องอย่าฝ่าว่าอีนางเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อีนางเป็นคนปวงๆจังซี่ล่ะค่ะแหน่รำคาญผมอีกไปหาที่คาดผมก่อน อุ้ยเรือหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งเรือข้างนอกก่อนแป๊บหนึ่ง เขาขี่เรือแข่งกัน พี่น้องเห็นอยู่บ่ แล้วก็มีเรือลำหน่อยผลขี่แข่งกันพุ่นนะพี่น้อง เด็กน้อยขี่เด้บ่แม่นคนใหญ่ขี่เด้เรือลำน้อยๆขี่นั่นน่ะนั่นน่ะสปีดไอ้เขาเอิ้นหยังวะ เขาเอิ้นหยังวะเจ็ตสกีบ่นั่นน่ะ นู่นนู่นเด็กน้อยเด้น่ะพี่น้อง เด็กน้อยฝรั่งตัวน้อยๆขับเรือเก่งเก่งเด้พี่น้อง คันว่าผู้ใดมีบ้านติดคลองน้ำติดน้ำทะเลคืออีนางเนี่ย เด็กน้อยขี่เรือกันเป็นแทบทุกคนเลยเด้ พ่อแม่เขาสอนนะ โอ้ย ยิ่งหลานชายพ่อใหญ่โตน้อยๆ ขับเรือ อีนางเป็นตาซีออนคือหยังนี่ โอ้ย เด็กน้อยมันคือมาเก่งคักเก่งแน่เด็กน้อยฝรั่ง พู้นนะ พู้น มันก็ขี่เรือเล่นกันพี่น้อง อากาศดี พู้นนะ พู้นนะ มันโตได้น้อยหนึ่งเด้อนะ ขับเรือขับคันนั้นนะ <laughs> อากาศดีพี่น้องเอ้ย แดดออกนี่ ฝรั่งปานว่าถืกหวยกันพุ้นละ อีหลีเด้ คันว่าแดดออกอะ ธรรมดาเนาะค่ะ ธรรมดาแหละพี่น้อง อยู่เมืองนอกประเทศนอร์เวย์ ปีหนึ่งจะมีแดดแค่ 2 เดือน ช่วงซัมเมอร์ ช่วงหน้าร้อนจะมีแดดแค่ 2 เดือนพี่น้อง ระหว่างนอกนั้นก็หนาว ฝน ลม หิมะ <laughs> นี่นางตำพริกก่อน โอ้ย สิตำพริกแล้ว เส้นมาม่าบ่ทันได้ต้มอยู่ โอ้ย อีนางใส่กางเกงพ่อใหญ่ได้นะ กางเกงพ่อใหญ่ กางเกงยีนลาว แล้วทีนี้มันขาดตรงอันนี้ไหม ขาดตรงหัวเข่า ลาวก็บ่ใส่เนาะ อีนางก็จะถิ่มก็เสียดายนะ อีนางก็เลยมาเอามาตัดใส่เป็นกางเกงซัมเมอร์แบบนี้พี่น้อง <laughs> เท่ปะ ประหยัดค่ะ จะถิ่มให้หยังเนาะ มันยังใส่ได้อยู่ ตำพริกก่อน พริกแดง พริกนี่ก็ละลายเร็วเร็วได้ พริกแดงเอาออกมาจากช่องฟรีซแป๊บเดียวหนึ่งละลายแล้ว พริกแดงไปซื้อมาหน่วยน้อยอยู่ค่ะ บ่หน่วยบ่ใหญ่ดอก หน่วยประมาณนี้พี่น้อง กิโลละ ตอนนั้นซื้อมากิโลเท่าไหร่วะ 80 เท่าไหร่นี่แหละ 80 กว่าโครนนี่แหละ ซื้อจับใส่เป็นกิโลแล้วแต่สิจับเอา มันซื้อมาตอนนั้นมันเหี่ยวแล้วพี่น้อง มันบ่สด มันบ่เต่ง มันบ่ตึง แล้วมันเหี่ยวแล้ว แต่ว่ามันก็ยังบ่เน่าอะนะ ก็เลยซื้อมาแช่ช่องฟรีซเอาไว้ นานๆ ทีเข้าเมืองพี่น้องค่ะ นานๆ ทีเข้าในเมืองนั่นล่ะ เออ โอ้ เว้ากลับไปกลับมาเนาะ <laughs> มาตำพริกกันก่อน อ้าว ห่าปอบมึงเอ้ย ตั้งน้ำก็บ่เปิดไฟ โอ้ย ชาติไหนสิ <laughs> ชาติไหนสิได้กิน ตั้งน้ำบ่เปิดไฟ ก็จั่งว่าน้ำมันคือบ่เห็นได้ยินเสียงอิหยังเลย ไปเบิดละสติสตังค์พี่น้อง สั่นแหละเขาถึงได้บอกว่าอย่าเอาผัวเฒ่า อย่าเอาผัวเฒ่า <laughs> เอาผัวเฒ่า เฒ่าตามผัว อีนางมีแนวเซอร์ไพรส์พี่น้องอยู่เด้ บ่ได้เซอร์ไพรส์ดอกอีนางมีแนวมาอวด มาอวดมาอ้างอยู่ เออเดี๋ยวคลิปหน้าก่อน บ่ต้องว่าอีนางขี้อวดเด้ออีนางตั้งใจอวดอีหลี ให้อวดแน่ อีนางมีแนวอวดอยู่พี่น้องเดี๋ยวตำพริกก่อนเด้อเดี๋ยวมาผัดมาม่ากัน ช่วงนี้น้ำขุ่นพี่น้องน้ำขุ่นน้ำก๊อกเนี่ยขุ่น ก็บ่ค่อยกินน้ำก๊อกเนาะค่ะเพราะว่ามันขุ่นมันออกเหลืองๆนะแม่อีนางก็เลย กินน้ำแกลลอนเอาน้ำแกลลอนนี่พ่อใหญ่เพิ่นไปกูนรอบที่ผ่านมานี่ให้เราเอาน้ำอยู่นั่นมานำ เนาะค่ะน้ำเพราะว่าน้ำอยู่กุนเขาใส่น้ำประปาคันว่าเป็นน้ำประปา จะเป็นน้ำใสๆคือน้ำกินปกตินั่นนะพี่น้องแต่ว่าบ้านอีนางอย่างที่อีนางเคยเล่าให้ฟังว่าบ้านอีนางนี่เจาะน้ำใช้กันเองเนาะค่ะบ่ได้เสียค่าน้ำค่าน้ำฟรีเฉพาะโซนที่ อยู่นอกเมืองนะพี่น้องเขาจะเจาะน้ำใช้กันเองน้ำแบบน้ำไหลมาจากเทิงเขาจังซี่นะพี่น้องน้ำจากทะเลสาบอย่างประมาณนี้คันว่าฝนตกหนักๆนี่ก็กินบ่ได้เลยพี่น้องใช้แทบบ่ได้เลยใช้ล้างของซักผ้าแทบบ่ได้เลยน้ำมันขุ่นเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้อีนางก็เลยจะต้องแบบว่าได้กินน้ำแบบนี้ละ <laughs> พี่น้องเบิ่งชีวิตเมืองนอกของอีนาง <laughs> เนี่ยอันนี้สีมันเป็นสีเหลืองนี่แก้วโค้กเด้อพี่น้อง คันว่าน้ำแกลลอนเบิดอีนางก็สามารถเอาแกลลอนไปเอาน้ำอยู่ตรงปั๊มน้ำมันข้างนอกแถวเมืองดาและก็ได้หรือว่าหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตเขาจะมีก๊อกน้ำให้เปิดไปเอาน้ำตรงนั้นก็ได้เนาะค่ะเนาะ ฟรีอยู่จ้ะ <laughs> ชีวิตเมืองนอกพี่น้องตอนแรกอีนางมาแหละมาแรกบ่กล้ากินบ่กล้าใช้เลยพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันขุ่นเนาะเมืองไทยเฮาคันว่าน้ำขุ่นก็เป็นน้ำสกปรกเนาะแม่นบ่กินบ่ได้ใช้บ่ได้ต้องใช้น้ำประปาอย่างเดียวส่วนน้ำกินก็ต้องเป็นน้ำกรองซื้อกินเอาอย่างเดียวอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะสมัยแต่กี้สมัยแต่ก่อนอู้ตอนนี้นางยังน้อยๆอยู่ยังกินน้ำฝนได้อยู่เด้อยู่เมืองไทยนะ เออตอนนี้นางจักขวบดูตอนน้อยๆแหละแต่ว่าก็ยังจำความได้อยู่กินน้ำฝนตรงน้ำฝนกินเอาแต่สมัยนี้กินน้ำฝนบ่ได้แล้วมันสกปรกพี่น้อง
มาหั่นหมูกันค่ะพี่น้อง อันนี้หมูอันนี้มันสิออกแข็งๆจักหน่อยพี่น้องค่ะ หั่นเอาไปเฮ็ดน้ำตกก็บ่แซ่บดอกค่ะน้ำตกต้อง ย่างแบบว่ากึ่งสุกกึ่งดิบ <laughs> ตั้งกระทะใส่น้ำมันกันกระทะไอ้ย่างหมูนั่นแหละพี่น้องอีนางบ่ได้ล้างนะคะเอาพริกใส่ลงไปโลด เสร็จแล้วก็ใส่หมูที่เราหั่นลงไปค่ะ ใส่ผักลงไปโลดพี่น้อง ผัดง่ายๆ ค่ะ กินเองบ่ต้องพิธีรีตองอิหยังมากมาย มีหยังก็ใส่ๆ ไป <laughs> น้ำมันหอยจ้า น้ำตาลหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสเนาะค่ะ รสดีจ้า ซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดไฟแฮงเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำล้างครกจักหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวมันสิแห้งโพดค่ะ สีสันเป็นตากินบ่พี่น้องคะ น้ำปลานิดนึงค่ะ ซิมเอาเด้อพี่น้องเด้อ พอเสร็จแล้วก็เอาเส้นมาม่าเฮาลงไปค่ะ ผัดลงไปโลด แซ่บคักค่ะพี่น้อง บ่ต้องปรุงอิหยังเพิ่มเลย อีนางจะใส่ซีอิ๊วดำลงไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อเพิ่มสีสันค่ะ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน ผัดไฟแฮงนะพี่น้องเด้อ ผัดให้เส้นมาม่ามันสะดุ้งเนาะค่ะเนาะ ผัดไปเรื่อยๆ แล้วไปกินกันค่ะ ตอนคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ